สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับ วันนี้ผมกับน้องเบสแล้วก็น้องเบส ก็มีป้าผมด้วยนะครับ จะมาหาเห็ดแถวบริเวณชายแดนนะครับ ติดชายแดนเลยชายแดนพม่า ก็ฝนก็ได้ตกมาปรอยๆนะครับนี่ ตอนนี้เวลาน่าจะ8 โมงได้แล้วนะครับ อันนี้กำลัง ขึ้นไปทางชายแดนนะครับ อันนี้เดินตามล้อตามทางอยู่นะครับผม กุจิ ใช่ นี่คือเราล้อตามทางก่อนนะ เดี๋ยวค่อย เข้าไปบริเวณป่าลึกค่อยขึ้นขอบชายแดนนะครับ ตอนนี้น้องเบสก็กำลังตามหลังมานะครับ พวกผมเดินไปก่อนนะ นี่ข้างๆบริเวณ ก่อนทางเข้าจะเข้าไปในป่าลึกติดชายแดนนะครับ ปลูกของเต็มไปหมดเลยนะ พิมพ์เส้นก็มีนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกผมทั้ง3คนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีบหาให้กันเลยครับ ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ น้องเบสยังไม่ขึ้นมาเลยนะ ก็หาเรื่อยๆก่อน โอ้โห ฝนก็ตกนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหาเห็ดกันเลยครับ <coughs> แมลงเยอะมากนะ แต่ยุงไม่ค่อยมีนะฝนตกอย่างนี้ยุงไม่มีเลยนะครับ มีแต่แมลงตอมตาไปหมดเลย มีต้นอะไร ต้นบุบนะ ต้นบุบจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ กินได้นะครับ ต้องขุดข้างในลูกมันจะใหญ่ๆนะต้องรอให้โตกว่านี้นะครับต้นบุบ แต่ว่าทางไม่ค่อยจะรกเท่าไหร่นะครับ เหมือนมีรอยทางเดินเนี่ยเต็มไปหมดเลย ฮะ ใครนะ เมื่อวานมาขึ้นมานี่แหละบื้อ ขึ้นถึงไอ้ตรงนั้นเอ๊ะก็บื้อเจอคนเขาไม่เจอเขาก็เลยกลับมา ตรงนี้เหมือนจะโดนไฟไหม้นะ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ทุกคนได้ยินเสียงแมลงไหม บินเต็มไปหมดแล้วตอมตา ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตหาเห็ดก่อนนะครับถ้าเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ฝนก็ได้ตกมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาก็ไกลพอสมควรนะยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยนะ วันนี้ผมลืมบอกไปนะวันนี้พี่ตั๊กกับน้องมอสไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้พี่ตั๊กไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็น้องมอสผมก็ไม่อยากให้น้องมอสมาด้วยนะเพราะเข้ามาในป่าลึกติดชายแดนกลัวน้องเนี่ยจะได้รับอันตรายนะครับก็เลยไม่ให้น้องมาให้น้องอยู่กับพี่ตั๊กไปนะครับ ฝนก็ตกมาปล่อยๆไม่หยุดเลยนะ เห็ดก็ยังไม่ได้สักดอกเลยครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาไปเรื่อยๆนะ เราเจอรอยขุดนะวงกว้างเลยนะ ดูดิ มาไม่ทันคนนะ น้องเบสกับน้องเบสน่ะตามมานะครับ ทางนี้ทางนี้ คิดว่าจะหลงป่าไปแล้วนะตะโกนเรียกหลายรอบมากเลย เสียงก็ยิ่งเล็กๆอยู่ด้วยนะคะไม่ค่อยมีเสียง โอ้ดูดิรอยขุดเต็มเลยอะ น่าจะได้หลายโลอยู่นะวงกว้างเลยอะ เสียดายนะมาไม่ทัน โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะรอน้องเบสก่อนนะ นี่นะ โหฝนตกหนักมากเลย เราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เดินลงมานะแต่น้าสาวเนี่ยน่าจะลงไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ทุกคน
ดูดิป่าใหญ่เลย
อีโซเกเลยอะ
เจอสถานการณ์แบบนี้เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับทุกคน
โอ้ โห
คนกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่าเราไม่เจอเห็ด
เดิน 10-20 โลได้ไหมไม่ได้อะไรเลยอะ
เฮ้ย
อีกอย่างเราเดินข้ามเขตมาฝั่งพม่านะ แต่น้าสาว
ก็อยู่ฝั่งเขมรละ
มัวตัว โอ้กล้อง
ฝั่งเขมรก่อนนะ
แต่น้าผมน่าจะรู้ทางอยู่นะ เพราะเขาเคยมา
ตอนนั้นตลกเลย
ไม่ตลกแต่ว่าฟันมาให้เขาหน่อยเขาจะได้รู้ว่าเรากลับมาแล้ว
เอามือฟันเหรอ
ฟัน
อุ้ยแตนแตนแตน
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะฟัน
นี่ผมคุณโดนถีบเลย
เขาจะได้รู้แล้วกลับมาแล้วถ้าเห็นรอยนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันต่อนะ
มา let's go
โอ้น้ำป่าไหลหลากนะครับโอ้โห ตอนเรามาคือข้ามได้นะ ตอนกลับมาข้ามไม่ได้เบ้ จะเสี่ยงเหรอ โอ้โห ฝนตกหนักนะ
ไปได้อยู่
ไปก่อนไปก่อน แต่ว่าเหมือนมันมีทางขึ้นไปตรงนี้
ข้ามไม่ได้ น้ำยิ่งแรง
ไปไม่ได้อะดิ
ข้ามไม่ได้อะ โอ้ยกางเกงกูตุ่นเลย
โอ้ ไม่กล้าเสี่ยงนะตอนนี้นะเราก็ยังไม่กลับมาเลย โอ้แรงมากเลย แต่เราจะหาทางอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะ ทุกคน ตอนนี้เราเดินข้ามน้ำมาได้นะ นี่ เราเดินล้อเขามาไกลนะนู่นเลย ตอนนี้น้องเบสเดินข้างหน้านะ แต่น้าเนี่ยเดี๋ยวไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะไม่ไหวละ โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องเบสกัน ทุกคน นี่น้องเบสถึงทางแล้วนะ ถึงทางยังปลอดภัยแล้ว
แต่ละคนต้องบอกเลยนะโคตรเละ
เละเทะหมดเลยนะดูดิ ผมก็เลยนะ คน สุดยอด เละเทะหมดเลยนะ ดู ดู เบ็ด
ไม่นะทำไมนะตลกอ่ะ
ดู โอ้ตาเขียวข้างหนึ่งแบบนู้นโดนไม้แทง
ต่อยนะทุกคน
โอ้โห
นี่เลย นี่เจอไหมเหมือนเลือดจะไหลเลยทีหลัง
ให้มันไหลไปเหนื่อยแล้วตอนนี้
ไปทุกคน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีเพียงเท่านี้นะ โอ้เดินป่าเหนื่อยมากเลยติดชายแดนนู่นน่ะเราข้ามข้ามชายแดนไปนู่นอีกนะ
ใช่ ใช่
เพิ่งจะโผล่กลับมาที่ทางนี้นะครับ
สองจุกครับ
ก็เหตุนี้ก็เละเทะหมดเลยนะอยู่ในกระเป๋าเละหมดเลยลื่นล้ม
ได้ประมาณ 5-6 ดอกเองนะ
ฝนก็ตกหนักด้วย ไม่คุ้มเลยนะแต่ว่า
วันนี้คือตกก็แรง
เราได้สัมผัสบรรยากาศดีมากๆนะในป่าใหญ่สนุกมาก
ใช่ตอนเราไปนี่คือน้ำไม่แรงนะตอนเรากลับเนี่ยโอ้โหเราข้ามน้ำไม่ได้
คือ ใช่ น้ำแรงมาก แต่สนุกทริปนี้สนุกนะไม่เจอเห็ดแต่ว่าได้เดินป่านี่คือลื่นแล้วลื่นอีก
จริงๆอ่ะเราจะถ่ายให้พี่ดูนะตอนมันตกแต่ว่ากลัวมือถือนะเปียก
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
โอเคใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พวกผมทั้ง3คนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวกลับบ้านนะก็จะไปดูนะที่บ้านนะ ว่านะกลับมายังนะ บ้า โอ้โหเจ็บหายไปแล้ว อ๋อกลับมาแล้วกลับมาแล้ว นะผมกลับมานะ น้านี่ไม่น่าลงทางเพราะเขารู้ที่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดกล้องนะบ๊ายบายครับ กระเบื้อ กระมือกลับมาได้ไง
บุกกลับมาก็เจอผู้หนูฟัน
ไม้ไผ่ใช่ไหม
รอยฟันอยู่ด้วยใหม่ๆดูก็บุกก็เลยลงมา
อ๋อลงมาพี่วัดแล้วกลับมาแล้วใช่ไหม
คิดว่ากลับมาแล้วก็เลยลงมา
โอ้ ก็ตอนแรกอะ
น้ำ
โหแรงนะ
แรงเยอะเลย
โอ้โหตอนแรกคิดว่าไม่เจอกระเบือก็ฟันรอยทิ้งไว้เดี๋ยวกระบือก็น่าจะเจอก็เลยฟันไว้
ก็เจอนะก็เลยกลับมา
ก็เลยกลับมาเลย ก็เนี่ยนะถ้าเราหลงกับคนที่รู้จักทางนะเราต้องฟันไม้ไผ่ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันก่อนนะ